เบิ่งเลยครับ ใกล้ๆ สิออกสีแดงสีเหลืองสีนี่บ่าวนองจะเอามาเลี้ยงใส่ไปได้หลาย พอได้ให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะครับเนาะ ก็สิใหญ่ไปเรื่อย สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งปลาบ่อรวมครับผม ปลาต่างๆเนาะในบ่อนี่แหละครับผม บ่าวนองเลี้ยงรวมกันอยู่ประมาณ 10 ชนิดพี่น้อง ทั้งปลานิลปลานี่นะครับ เบิ่งเลยครับผม นี่แหละครับผมนี่ บ่าวนองไปเอาอาหารกันครับ ไปเอาอาหารก่อน เบิ่งเลยครับพี่น้อง พู้นครับพี่น้องเบิ่งเลย รุ่นนี้ ปลารุ่นของบ่าวนองเอามานี่ครับ โตแดงๆหน่อยๆนี่เนาะ ปลาทับทิมพี่น้อง ใหญ่แหละครับผม ตะเพียนก็ใหญ่แหละเนาะ เบิ่งครับ โอ้ เฟียงเอาไว้ก็มีประโยชน์ดีพี่น้อง กินจนจะเบิดล่ะ ข้างเพิ่นพอได้ เวลาเฮาบ่ได้ให้อาหารเนาะ เพิ่นก็มาเห็นได้ครับพี่น้อง มาตอดกินได้ครับพี่น้อง บ่าวนองบ่ผิดเนาะ เบิ่งเลยนั่นครับ เพิ่นก็สิมาตอดขึ้นจังซี่แหละพี่น้อง อู้ย ตอนซ่อน ครับ ปลาในทอง ตัวใหญ่แฮงนะครับพี่น้อง คู่มื้อนี้ พู้น พู้น รุ่นนี้เป็นปลาปึ่งพี่น้อง เพิ่นกล้ามากินนำไอ้พวกปลานิลเนาะ แต่ก่อนเพิ่นสิบ่มาเด้พี่น้อง พู้นม้วนหนึ่งสิอยู่พู้นครับ ตัวพู้นสิเป็นปลาบึกพู้น อยู่พู้นครับ ม้วนนั้นจะเป็นปลาบึก โอ้ ปลานี่ ตัวสีเหลืองๆ ตัวสีแดงๆนั่นกัน ใหญ่แล้วเนาะ ใหญ่ไวครับผม พี่น้อง ผู้เบิ่งเลยครับ ใหญ่ไวอยู่ครับ พวกปลาตะเพียนปลานี่เนาะ สิมีปลาดุกไอ้ตัวด่างๆของบ่าวนองเอาขึ้นมาปล่อย เพิ่นสิแล่นเล่นอยู่นำหมู่แหละครับพี่น้อง บ่มีย้านหมู่ ขึ้นมาเล่นนำหมู่เสย เป็นปลาดุกอุยพี่น้อง พูด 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว นั่นครับพี่น้อง ตัวด่างๆเนาะ ตัวขาวๆ เบิดหมู่กับเพิ่นนี่นะครับพี่น้อง แปลกกว่าหมู่เนาะ พู้น ขาวเลยเด้พี่น้อง ขาวจนออกลูกกันแบบออกด่างๆเลยพู้น สีเหลืองก็บ่แม่นเหลืองครับ ขาวไปเลย ขาวด่าง นั่นครับพี่น้อง น่าเบิ่งเลย มาใกล้ๆเลย อู้ ตาออนซอนแฮงพี่ นี่แหละครับผม ยามมื้อแลงมายามมื้อเช้ามา เฮามาหว่านอาหารจั่งซี้ก็ โอ้ มีแฮงครับ เพราะว่าบ่าวนองเป็นคนที่มักเลี้ยงปลาเนาะ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบครับ ได้อยู่กับธรรมชาตินี่ อู้ สุดยอด บรรยากาศดีครับ อู้ เบิ่งเลย ตาออนซอนครับ บ่าวนองก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องเนาะ บรรยากาศ เบิ่งครับพุ้น ขึ้นมาปัดปลาคาร์ฟพี่น้อง ทรงหนึ่งก็คือปลาคาร์ฟนี่พี่น้องนี่ ปลาใน จังหนึ่งบ่าวนองก็คือว่าคือปลาคาร์ฟพุ้นนะ แต่ว่าเพิ่นบ่มีจุดเนาะ ถ้าปลาคาร์ฟสิมีจุด นี่พี่น้อง ตัวนี้เป็นในทอง เบิ่งเลยครับ ใกล้ๆ สิออกสีแดง สีเหลือง สีนี่ บ่าวนองจะเอามาเลี้ยงใส่ไปได้หลาย พอได้ให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะครับเนาะ ก็สิใหญ่ไปเรื่อย ก็สิเป็นตัวใหญ่ๆ พี่น้อง บ่าวนองก็สิเอาไว้ให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะครับเนาะ บ่อนี่เป็นบ่อปลารวม โอ้ เบิ่งเลยครับผม มาหว่านอาหารให้เพิ่นจั่งซี้ครับ พู้นเบิ่งพี่น้อง มีแฮงเนาะครับเนาะ ตัวใหญ่ดีครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศมุมไกลๆ นำแน่ครับผม เบิ่งปลามุมไกลนำเนาะ เบิ่งแล้วก็ตาออนซอนครับผม ชมบรรยากาศเลย โอ้ เบิ่งครับ ขนาดบ่อนี่ก็อยู่ประมาณ ความกว้างอยู่ 10 เมตรครับพี่น้อง ความยาว 12 เมตรครับพี่น้อง บ่อนี่เนาะ เบิ่งเลยครับผม ถ้าบ่อตัวปลาดุกอุยจั่ง 11 เมตรครับ บ่อนี่ 12 เมตร เพิ่นก็สิยาวบ่ท่อกัน ความกว้าง 10 เมตร ความยาว 12 เมตรครับผม พุ้นครับพี่น้อง เพิ่นก็แล่นเบือบเยือบอยู่ เพิ่นถ่ากินเนาะ เบิ่งเลยครับผม บรรยากาศเพิ่น ใหญ่ไวครับพี่น้อง เบิ่งเลย ถึงปลาดุกอุยบ่าวนองเอามาปล่อยลงนำกัน ปลาจีน ปลาตะเพียน ปลานิล ปลาใน อยู่นี่เบิดครับ ปลาดุกอุย นี่ครับ ปลาเข็ง ปลาค่ออยู่นี่ครับผมพี่น้อง เอามาลงไว้นำกันเลยเนาะ เป็นตาเบิ่งตาออนซอน แต่ก่อนบ่าวนองก็เอามาเลี้ยงไว้นี่ก็ฝนตกพี่น้อง เพราะว่าหน้านี้ก็ระวังตั้งแต่ฝนตกเนาะ เพิ่นน็อกน้ำครับผม แต่ก่อนเอามาเลี้ยงใหม่ๆนี่ก็คือบ่าวนองปรับสภาพน้ำใหม่ แต่ก่อนบ่ทันฮู้เนาะ บ่าวนองก็เอามาลงเลยก็ตายครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นปลาน้ำใหม่เนาะ ปลานิลของบ่าวนองนี่ก็ตายพี่น้อง ตายบ่หลายแล้วครับ ประมาณมื้อละสองสามตัว บ่าวนองก็มาเบิ่งนึกว่าปลาใหญ่เพิ่นกัดเพิ่นบ่ บ่แม่นครับ เพิ่นตื่นพี่น้อง คือฝนตกนี่ก็ ถ้าเลี้ยงแต่ปลานิล แต่ก่อนบ่าวนองเอาแต่ปลานิลมาลงเนาะ ก็สิมีแต่ปลานิล เพิ่นตื่นไวครับ เป็นปลาที่ตื่นแล้วก็ตกใจตายไวครับพี่น้อง ปลานิลเนาะ บ่าวนองก็เลยเฮ็ดจั่งใดนอ บ่าวนองว่าก็เอาต้นกล้วยพี่น้อง เอาต้นกล้วยมาลง ตัดต้นเลยพี่น้อง เอามาแช่น้ำไว้ให้เพิ่นปรับสภาพน้ำ แล้วก็เอา EM มาใส่นำเนาะ บ่าวนองก็เอา EM มาใส่นำ เบิ่งครับ นี่แหละครับผม บ่าวนองก็เอา EM มาปรับสภาพน้ำให้เพิ่นนำเนาะ เบิ่งเลยครับ เพราะว่าเวลานั้น น้ำเพิ่นบางเทื่อกะฝนตกดุกะบ่ดีพี่น้อง กะเกิดอาการปลาเฮาน็อกได้เนาะ ถ้าฝนตกดุ หรือบางเทื่อกะปลาดุกครับผม ปลาดุกรุ่นน้อยเนาะ ฝนตกมา เพิ่นก็น็อกได้พี่น้อง เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าฝนแน่ เฮาก็ระวังอย่างเดียวครับพี่น้อง คือฝนตก ฝนตกมาแล้วครับ ปลาเฮาน็อกครับ เพราะว่าน้ำฝนกับน้ำนี่เพิ่นสิอยู่คนละชั้นกันเนาะพี่น้องเนาะ พอฝนตกมาใส่ของน้ำเฮาแล้วบัดน้ำฝนจะอยู่ข้างเทิงพี่น้อง น้ำนี่เฮาจะอยู่ข้างใต้บัด เพิ่นก็เกิดอาการขึ้นมาว่ายน้ำ เพิ่นก็น็อกน้ำได้พี่น้องเนาะ ฝนตกหลายก็บ่ดีครับ อู้นพี่น้องเป็นตะเบิงครับผม บ่าวนองกับพาพี่น้องมา ชมบรรยากาศจังซี่แหละครับผม คู่มื้อนี่ของบ่าวนองนี่ก็ บ่ตายพี่น้อง เพราะว่าบ่าวนองก็เอาปลามาเลี้ยงร่วมกันหลายๆปลาคือปลานิลนี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ตายเลยพี่น้องคู่มื้อนี่แต่ก่อนนี่ว่าแต่เอามาเลี้ยงซ้ำหนึ่งนี่ ตายพี่น้อง เพราะว่าสิมีแต่เพิ่นเนาะบ่าวนองก็เลยเอาปลาอย่างอื่นมาเลี้ยงร่วมนำ พอได้ให้เพิ่น นี่แหละครับผมก็เป็น แบบมีหมู่เนาะพี่น้องเนาะก็ซ้ำแบบปลาดุกปลานี่ก็เป็นซ้ำปลาดุกเป็นพี่เลี้ยงคือปลาดุกจะเป็นปลาดุกที่ว่ายน้ำอยู่ตลอด เวลามันก็จะปรับเข้ากันกับหมู่วัน คือตื่นนั่นตื่นนี่บ่ตายถ้ามีแต่เพิ่นนี่ ฝนตกซื่อก็ตายพี่น้อง เพราะปลานิลจะเป็นปลา ที่ตายไว ถ้าใหญ่แล้วก็ซ้ำนี่แล้วประมาณนี้ก็บ่ตายพี่น้อง อู้นบ่าวน้องสิพาเบิ่งไกลๆนำพี่น้อง อู้นครับเพิ่นอยู่พุ่นก็มีเด้พี่น้องเพิ่นบ่มา ทางพีเนาะ เลยครับ ทางพุ่นสิเป็นปลาบึกพี่น้องปลาบึกปลาปึงเนาะ เพิ่นสิอยู่มุมพูนพุ่นเพิ่นจะบ่เข้ามาหาทางนี้ครับ อยู่นี่ก็สิมีปลานิล ปลานิลก็สิอยู่นี่ นี่ครับ ปลานิลปลาตะเพียนปลาดุก สิอยู่นี่เบิด เพิ่นสิมาเล่นกันอยู่นี่เนาะครับเนาะ เพิ่นเคยกินอยู่นี่ครับพี่น้องก็ได้มุมบรรยากาศเถียงนาหน่อยบ่าวน้องคือเก่าล่ะพี่น้อง ก็ได้นั่งมาหว่านปลาได้ไกลๆเนาะ กบก็หิวล่ะพี่น้องเดี๋ยวจะให้กบนำก่อน โอ้ครับเบิ่งครับ หิวแห้งแล้วครับ รุ่นนี้ก็เป็นกบรุ่นใหญ่แล้วเนาะ นี่ครับบ่าวน้องให้เพิ่นกินโอ้โหโอ้โดดเจ๋งพี่น้อง นี่แหละครับก็ได้ชมบรรยากาศไปนำ อยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาคือเก่าแหละพี่น้อง โอ้นี่ครับตอนซ่อนเนาะ ได้มาอยู่จังซี่ก็มีแฮงครับพี่น้องได้อยู่นำสวนนำอันนี้เฮาเนาะได้บรรยากาศดีครับผม ดอกไม้ของบ่าวน้องก็กำลังขึ้นพี่น้อง บ่าวน้องก็ปลูกไว้ หน้าฝนนี่ก็เขียวดีอยู่พี่น้องครับ ชมสวน สวนบ่าวนองกะเป็นสวนสวนบ่ใหญ่พี่น้อง ก็เฮ็ดไว้อยู่ข้างเฮือนเลยเนาะ ข้างนาบ่าวนองนี่แหละครับผม ก็ลงมานี่ก็ได้เป็นบ่อปลา แล้วก็ได้ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าก็ได้มานั่งเล่นอยู่นี่แหละครับผม เพิ่นเย็นดีครับ เฮามานั่งอยู่ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮานี่เนาะ พุ้นครับพี่น้อง ทางพุ้นทุ่งนาทางพุ้นก็เขียวดีครับ ได้มานั่งอยู่จั่งซี้ก็ได้อากาศดีครับ หว่านอาหารให้ปลา พู้นตัวพุ้นก็บัวแดงพี่น้อง บัวแดงของบ่าวนองก็ขึ้นดอกแล้วพี่น้อง สิไกลแหน่จักหน่อยครับ พู้นครับพี่น้อง บัวแดงออกดอกแล้ว พาพี่น้องมาชมปลาต่อครับผม ปลาดุกอุยนี่ใหญ่แฮงครับพี่น้อง เบิ่งแต่ว่าเพิ่นสิโตเสมอกันเลยครับ เทิงหัวเทิงโตนี่เสมอกันเบิด ถ้าคือปลาดุกยักษ์นี่หัวจะใหญ่โตจะน้อยนะพี่น้องเนาะ ตัวนี้โตกับหัวเพิ่นสิเสมอกันเลย เลี้ยงไปจังซี่ก็พอได้เบิ่งได้แยงนะครับพี่น้อง อู้ครับ พาพี่น้องมาให้อาหารปลาก็ผ่อนคลายไปอีกพี่น้อง ผ่อนคลายเนาะ เฮาให้อาหารปลาก็ได้มาอยู่จังซี่ก็มีแฮงครับพี่น้อง ให้อาหารปลาก็เฮ็ดงานมาเมื่อยก็ได้ผ่อนคลายเด้อครับ ถ้าเลี้ยงปลาไว้เนาะ เลี้ยงไว้ข้างบ้านข้างหยังของพี่น้อง ว่าแต่เลี้ยงขึ้นมาพี่น้อง เหลือกินเฮาก็ได้ขาย ได้เป็นเมนูเฮานำแน่เนาะ นี่แหละครับผม เวลาเฮาบ่มีอาหาร เฮาก็มาตักเอา ไปก้อย ไปลาบ ไปต้ม โอ้ เป็นเมนูได้หลายอย่างครับ คือพี่น้องขึ้นมา เฮาบ่มีแนวกินให้เพิ่นกินนี่ก็ปิ้งปลา เผาปลา ย่างปลาพี่น้อง นี่แหละครับผม เฮาก็เฮ็ดอยู่แบบนี้ก็ดีครับพี่น้อง อยู่แบบธรรมชาติบ้านนาเฮาเนาะ อยู่นำท่งไฮ่ท่งนา ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ